ผู้ลงทะเลมา
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขคนส่งน้องมินี่พี่น้องจ้ะ นี่ก็มาส่งน้องมินี่มาโรงเรียน เมื่อวานนี่บ่ได้มา ฝนตก เฮ้ยแต่ครูมาเลยนะ
ใช่
นั่นบอก
แม่น มาในคู่เลยจะเสือไทย
มันกินก็ได้อยู่นะ ไปขึ้นเทิงไปแม่สิเมื่อ เอาไปดิกับพาใส่
มาติ้งของกู
ดู
ใช้กูมาแล้ว
อันนี้คือเปิดห้อง พาไปได้รถไปก่อน
เออคู่ไปก่อน
<coughs> มึงเนี่ยจะกระลุก ยืนเรียงแถวเขาลุกเวลารถคู่แล่นผ่าน รอผู้ใหญ่เอาแต่ผู้ใหญ่บ่แม่นบ่มีแต่ใหญ่คู่พี่น้องกัน หรือว่าพวกผู้ใหญ่พวกอีหยังเด้ ขี่รถกายเขาเจ้าก็สิเข้ารถ
แต่ที่ไงอะเอามาวัน นี่ยาไปสักยาเลย ยา เมื่อไหร่ก็ได้อีกหาเมื่อ
จะได้ไป บ่ไปที่ป้าลุงไม่ลอย ลอย
สบายดีป่ะลุง
จะจะก็บอกเก็บขี้เหนียวน้ำมู บ่คือแก่เสือทิพอยู่ไหนพว ห่อนเลย
กินนะ
กินยัง
ดุหนู
ฮะ
กินหนู
บ่ไอบ่
บ่ต้องแช่เย็น
ฮะ บ่เสียเย็นกับไอแหล้ว นี่เผือกส่วนข่อยลงมา ไปไปไป อืม
โอ้ยหมูว่าจังไหน
หลายตีกันแหละ
จัง
<laughs>
มาหยัง
มาละไอ้ร้อย
หัวหยัง หัวหยัง
ประเทศลงมา
ฮะ
ประเทศลงมา
โอ๊ยได้แล้ว
ประเทศมาเอาเจ้า
เอาไปใส่อีกเลย
มาเพื่อน
โอ้ยเขาเฮียน
ยังไปเนี่ย เลิกเคียนไปแล้วจังมือ
อีเผือก
หน่อยหนูขึ้นเต้งสิบุเรื่องวะเฮ้ย หนูไปเบิดละ ลูกไผ่ลอยบูขี่ บูน้ำมักจับอยู่ผม อ่าอ่าหมอ
เหม็นเลย
ฮะ ยังเมน
เก็บเปียบ
แม่นเขาเบิ่งอีเผือกป่ะ
โอ๊ยเผือกหน่อย
ป้าท้องคนนี้นะ
ไปพี่ไปพี่ไปพี่สิไปหาผัวบ่
กระทั่งขยะกวบหัว
ไอ้เผือกเนี่ยว้ายเผือกเนี่ยตานี่เผือก
เลิกเล่นแต่เฮิงเลยลอย เราเล่นแต่เฮิงนะ
ได้แล้ว
นี่ลอยเขาเด่นยังอยู่ดุม
เขาจะไปบ้าน เขาหนีแต่ย่าง อืม นี่มาคุดจุบ
จุบะจุบะจุบะ
จุบจุบจุบ ให้คือจุบะอีเผือกให้จุบะ
ดู
อีจุบะ ผู้ไทยเออใจผู้สาว มาพูดมาบักคงทงหนูผู้ได้เสีย
อ่ะลองดูป่ะ
รัก
ลองเพลงให้ไม่เถาพังดู
รักว่ารักว่ารักว่ารัก
ลองอ่ะพากันตบมือแล้วก็ลอง
ผมไม่หรอก ผมไม่หรอกนะแต่อยากนะ
แน่ ปึ๊กแท้ถึงจะลองเพลงก็เป็น
โอ้ยตัวเนี่ย
หมาน่ะมานำกันเบอร์สามเลย เพื่อ เอาไปตกเป็นหมาเด้อ ไต่จนสุด อย่าบอกที่อยู่กันตีหมอนี่จัดการมาโลดผู้ชายผู้เดียวนี่ หมออยู่ไกลอีก อ้าวมินี่เป็นหมาแล้ว ตก <laughs> อย่าเต้นไปแบบนั้นปากสีขาบเลยฮะ
มาเว้ย
อ้าวหมอหมอยังว่าหมอสื่อยังเนี่ย ตกเป็นหมาแหละหมอคำ สบาเบียอ้าวสบาเบียเป็นหมาคักๆ อ้าวหนูดูมตกเป็นหมา มินี่ตกเป็นหมา
อันนี้คือนะ เป็นหมาเว้ย โตเป็นหมา
นะจีวร จีวรขี้งูย
เป็นหมาเลย โตโต
ร้อย เอาบ่ผู้บ่าว จีวร เฮือบ่าวคำ เวทอะมอขี้ดื้อนะ
โอ้ยเผือกมาแต่นั่นเลย
เผือกไปไต่น้ำเสียเนี่ย มันนักถอกมันได้สิไปอีเผือก
มาได้แล้วไม่รู้ จะได้เก็บเอา จะได้เก็บเอา ไป
อ้าวตกตกตกอ้าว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  แต่ว่าเบียร์เกือบตก อ่าหมอคำเป็นหมา ไปตกเห่าเด้อบัดนี้ มีเปลือกกระนังเบิง เห่าแม่คำ ไปตกเห่าเด้อ <laughs> เอาได้ได้มาเห่าได้ได้ เออมินี่มินี่เป็นหมาได้มินี่เห่า มาเห่าได้ลอย บ่มีเครื่องเล่นเลยพี่น้อง เป็นบางโรงเรียนอนุบาลก็จะสิมีเครื่องเล่นเนาะ พอให้เด็กน้อยเลิกเรียนแล้วก็ อ๋อ ออกมาเล่นอันนี้ ของเล่นก็มีแต่แบบว่าพวกต่อพวกเอียงอย่าอยู่กันเด้อตกเด้อเด้อ เจ็บนะฮะ
อยากโต มาแล้วกูไม่อยากวันนี้ข้าวโอ้ ให้ผู้ให้เล่นดู เรา
อย่าอยู่กันเด้อย่างที่ละคน เปลือก แกะขนมเลย
อยากขนมมาไก่ทุกคน
อ่ามันที่คอกินน้ำเอบีเลยได้นะ น่ะ เอบีให้กินอีก
ไอ้ลงบ้า ไอ้บ้ามึงเออ
อ้าว มาเกียง ปากกา โอ้นักเขียนดีเด่นเตะบานผู้ โดนเด็กน้อยอนุบาลหลอกปหนึ่งปสองปสามหลังมาเซลๆเข้าห้องมาเข้าห้องเข้าห้อง
เอาไป เอ้ย เอา เนี่ย
ยังเชียร์เสละหายไปดูเพิ่นไปยังนั่งล่าง
โอ้
ได้หมูย้อน
สบายป่ะลูก
หันหน้ามาสิถ่ายรูปหัน หันหน้ามาบังสีนะหนึ่งไงอยากหันมา
ยา
หนึ่ง
อย่าอยากขืน
เอ่อ อืมเพิ่น
อืมปะทู กินยัง
ไปแล้วพี่น้องไว้พอก็คลิปนะอยู่ดีมีแหงสุขุสกลผักกดไลค์กดแชร์
โอ้ย
ไปเป็นผักส้มซองน้องมินี่เนี่ยเด้อจ้าไปแล้วป้าลุง